สวัสดีครับวันนี้เชฟไก่เข้าครัววันนี้จะทำหมูตุ๋นกันนี่คั่วตับ แล้วเดี๋ยวเราใส่เล้งกระดูกเล้งเข้าไป นะครับ คล้ายๆทำก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงเมืองเพชรเนี่ยเครื่องตุ๋นเราพร้อมแล้ว นี่เราซื้อเครื่องมาเดี๋ยวมาดูกัน วันนี้เราจะทำ หมูตุ๋นน้ำแดงนะครับสามารถกินเป็นเกาเหลาก็ได้ แล้วก็ เนี่ยคนเมืองเพชรก็ได้ทำสีน้ำจะออกอย่างเงี้ยน้ำแดงน้ำแดงหน่อยไม่ดำไม่ใช่พะโล้ไง ก็เครื่องปรุงก็เครื่องเทศก็เราก็เอามาจากเพชรบุรีฮะ แล้วก็มีคั่วตับ เดี๋ยวผมก็ลวกก่อนเห็นไหมเพื่อนๆลวกแล้วเดี๋ยวก็ใส่เลย นี่แล้วก็ใส่แล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆในคั่วตับเห็นไหมครับหมูนะทุกอย่างเป็นหมูหมดนะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะครับ ไม่มีเนื้อเพราะว่าปกติไม่ได้ทานเนื้ออยู่แล้วนะครับเอาไว้กินยำว่างๆนะครับ ใส่ไปเลย ซื้อตราแมคโครมาแล้วก็มาล้างให้สะอาด 3-4 น้ำแล้วก็ล้างน้ำเกลือนะครับล้างน้ำเกลือเสร็จแล้วก็ เราก็ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่เกลือไปเล็กน้อยแล้วก็มาใส่คั่วตับ ที่เหลือเราก็ใส่เพิ่มไป นี่เห็นไหมโลหนึ่งเราซื้อมาเยอะแยะเลยเต็มหม้อนี่เลย เดี๋ยวเรามาดูกัน คั่วตับหรือกระดูกหมูเล้งนะครับนี่เพื่อนๆเห็นไหมกระดูกหมูเล้งอะที่ใส่อยู่เลยนะครับ คือเราแค่ลวก เนี่ยแค่ลวกนะไม่ใช่เราจะเคี่ยวเพราะว่าเราต้องการกลิ่นเครื่องเทศเครื่องพะโล้เครื่องตุ๋นเนี่ยให้มันเข้าเนื้อนะครับเราลวกอย่างเดียว ลวกดับกลิ่นคาวแล้วเราก็มาใส่ หม้อเลยนะครับ พอเราดับกลิ่นคาวออกอะไรแค่นั้นเองนะครับเพราะพวกนี้มันจะได้ กลิ่นคาวมันจะไม่ติดในหม้อตุ๋นเรานะครับ เราก็จะเป็นคั่วตับเนี่ยมันจะลวกเด้งๆอย่างเงี้ยแต่มันจะเหนียวมากข้างในมันยังไม่สุกเราก็คราวนี้ก็จะเคี่ยวไปประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงมันก็จะเป็น หมูตุ๋นละ นะครับ โอเค ว่างๆครับผมไม่สูตรคนเมืองเพชรแต่ว่า คือผมเป็นแค่เขยนะ ถ้าคนเพชรบุรีแท้ๆหรือว่าเพื่อนๆที่อยู่เพชรบุรีแท้ๆน่าจะทำอร่อยกว่าผมนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับไม่ใช่คนเพชรเป็นแค่เขยเมืองเพชร นะครับแต่ว่าพอทำได้อยู่นะครับสมัยก่อนเคยขายตอนอยู่พัทยา นะครับขอบคุณครับ เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วแล้วก็เอาแค่ เห็นตุ๋นไว้ค่อยไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาตักฟองเอา ขอบคุณครับที่เยี่ยมชมเชฟไก่ยามเย็นๆ